สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านกระเบื้องโนนทิง ขอนำเสนอรายงานผลโครงงาน บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ชื่อโครงงาน ขวดพลาสติกมหัศจรรย์ ที่มาของโครงงาน เด็กๆพบเห็นขวดพลาสติกบริเวณถังขยะเก่าเป็นจำนวนมาก จึงเกิดข้อสงสัยว่าสามารถนำขวดพลาสติกนำมาทำของเล่นได้ไหม จึงอยากทดลองทำเครื่องดนตรี คำถามที่หนึ่ง ทำอย่างไรเครื่องดนตรีจากขวดพลาสติกจึงจะเกิดเสียงได้ ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถาม ช่วงกิจกรรมเสรี เด็กสนใจเล่นมุมดนตรี แต่เครื่องดนตรีไม่เพียงพอและชำรุด จึงชวนกันสร้างเครื่องดนตรีจากขวดพลาสติก จุดประสงค์ เพื่อศึกษาวิธีการทำเครื่องดนตรีจากขวดพลาสติกที่เกิดเสียงได้ ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน การคาดคะเนของคำตอบ ข้อหนึ่ง ก้อนหินและกิ่งไม้ใส่ลงไปในเครื่องดนตรีทำให้เกิดเสียงได้ สอง สำลีใส่ลงไปในเครื่องดนตรีทำให้เกิดเสียงได้ ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ หนึ่ง ออกแบบการสำรวจตรวจสอบ โดยครูและเด็กสนทนาเกี่ยวกับการค้นหาคำตอบว่าทำอย่างไรเครื่องดนตรีจากขวดพลาสติกจึงจะเกิดเสียง ผลที่ได้จะตรงตามที่เด็กๆคาดคะเนไว้หรือไม่ การออกแบบเครื่องดนตรีจากขวดพลาสติก ให้เด็กๆวาดภาพออกแบบเครื่องดนตรีจากขวดพลาสติกที่ใส่ก้อนหิน เครื่องดนตรีจากขวดพลาสติกที่ใส่กิ่งไม้ และเครื่องดนตรีจากขวดพลาสติกที่ใส่สำลี แล้วเล่าถึงวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ให้ครูฟัง ครูช่วยบันทึก สาม วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ประดิษฐ์เครื่องดนตรีจากขวดพลาสติก หนึ่ง ขวดพลาสติก สอง กาว สาม กระดาษสีต่างๆ สี่ ก้อนหิน ห้า กรรไกรปลายมน หก กิ่งไม้ เจ็ด สำลี สี่ วิธีประดิษฐ์เครื่องดนตรีจากขวดพลาสติก หนึ่ง การเตรียมขวดพลาสติกโดยนำขวดไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วเช็ดให้แห้ง สอง ทากาวลงรอบบริเวณขวด นำกระดาษสีต่างๆ เช่น สีชมพู สีเขียว มาฉีกตัดปะตามที่ตนเองออกแบบไว้ สาม นำวัสดุ เช่น ก้อนหิน กิ่งไม้ และสำลีลงไปในขวดตามที่ตนเองออกแบบไว้ สี่ ปิดฝาแล้วทดสอบเขย่าเครื่องดนตรีจะเกิดเสียงหรือไม่ ห้า ถ้าไม่เกิดเสียงหรือไม่ได้เสียงตามที่ตนเองต้องการ ทำการเปลี่ยนแปลงวัสดุได้ตามที่ตนเองคาดคะเน จนกว่าจะพอใจในผลงานของตนเอง หลังจากนั้นมีการประสานขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง เพื่อให้จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทดลองและประดิษฐ์ในวันรุ่งขึ้น หก วิธีการดำเนินการสำรวจตรวจสอบ หนึ่ง ทำการตรวจสอบเครื่องดนตรีจากขวดพลาสติกเมื่อประดิษฐ์เสร็จ สอง ปรับปรุงและพัฒนาเครื่องดนตรีเมื่อพบปัญหา สาม ทดสอบเขย่าโดยตกลงกันว่าจะทดสอบในห้องเรียน สี่ สังเกตและบันทึกผลลงในตารางบันทึกผลการทดสอบของเครื่องดนตรี ห้า สรุปและอภิปรายผลการสำรวจตรวจสอบร่วมกัน หก ตกแต่งเครื่องดนตรีจากขวดพลาสติกตามจินตนาการที่เด็กๆสนใจ แล้วนำไปจัดผลงานในมุมวิทยาศาสตร์ ขั้นที่ สี่ สังเกตและบันทึกผล สี่จุดหนึ่ง การประดิษฐ์เครื่องดนตรีจากขวดพลาสติกก้อนหิน และเครื่องดนตรีจากขวดพลาสติกกิ่งไม้ ครูสร้างข้อตกลงกับเด็กในการทำงานร่วมกัน เกี่ยวกับการรอคอยตามลำดับ และการระมัดระวังอันตรายจากสิ่งประดิษฐ์ ให้เด็กๆมาดูภาพที่ตนเองออกแบบ และลงมือปฏิบัติตามที่ตนเองออกแบบไว้ ครูจะมีหน้าที่ช่วยในการหักกิ่งไม้ที่มีชิ้นใหญ่ หรือมีลักษณะกิ่งที่แหลมคม เมื่อเด็กๆทดสอบเครื่องดนตรีจากขวดพลาสติกของตนเองไปตามวัสดุทีละอย่างจากการทดสอบพบว่าเมื่อนำก้อนหินลงไปในขวดพลาสติกแล้วเขย่าจะทำให้เกิดเสียง แล้วเด็กทดสอบวัสดุชิ้นต่อไปคือกิ่งไม้ เมื่อทดสอบแล้วพบว่าการเขย่าจะทำให้เกิดเสียง แต่เสียงจะเบากว่าก้อนหิน เด็กๆจะบันทึกข้อมูลผลการทดลองในกระดาษชาร์ต และคุณครูนัดหมายในการจัดเตรียมอุปกรณ์ในการทำเครื่องดนตรีจากขวดพลาสติกสำลี ในวันถัดมาเด็กๆนำอุปกรณ์ในการประดิษฐ์ที่ผู้ปกครองเตรียมให้ คุณครูทบทวนกิจกรรมและทบทวนข้อตกลงในการทำงานร่วมกัน เด็กๆลงมือประดิษฐ์เครื่องดนตรีจากขวดพลาสติกสำลี และทดสอบเขย่าเครื่องดนตรี ผลปรากฏว่า เด็กๆลงมือประดิษฐ์เครื่องดนตรีจากขวดพลาสติกสำลี
น้องโฟล์คใส่สำลีลงไปห้าก้อนแล้วเขย่าแต่ไม่เกิดเสียง
ตามที่ตนเองออกแบบไว้
และเพื่อนๆส่วนมากใส่สำลีลงไป
เสร็จแล้วทดสอบเขย่า
สองถึงสาม ก้อน
พบว่า
แล้วทดลองเขย่าก็ไม่พบเสียงเกิดขึ้นเหมือนกัน เมื่อเด็กๆทำการทดลองเครื่องดนตรีจากขวดวัสดุครบทุกชนิดแล้ว เด็กๆจึงร่วมกันพูดคุยวางแผนว่าจะทดสอบอย่างไร จะวัดอย่างไร เพื่อที่เราจะได้ทราบว่าขวดพลาสติกแบบไหนที่เกิดเสียงดีที่สุด เด็กๆจึงเสนอให้ทำการทดสอบอีกครั้ง แล้วนำผลมาเปรียบเทียบกัน เพื่อให้ได้ข้อสรุปว่าเครื่องดนตรีจากขวดพลาสติกก้อนหิน หรือเครื่องดนตรีจากขวดพลาสติกกิ่งไม้ และเครื่องดนตรีจากขวดพลาสติกสำลี อันไหนที่เกิดเสียงดีที่สุด ขั้นที่ ห้า บันทึกข้อมูล โดยเด็กๆบันทึกผลการทดลอง เครื่องดนตรีจากขวดพลาสติกลงไปในกระดาษชาร์ต ขั้นที่ หก สรุปและอภิปรายผล ครูและเด็กสนทนาเกี่ยวกับผลการทดลอง โดยครูใช้คำถามเพื่อทบทวนสิ่งที่เด็กๆอยากรู้ จนได้ข้อสรุปว่า ก้อนหินและกิ่งไม้ใส่ลงไปในเครื่องดนตรีจะทำให้เกิดเสียงได้ สอง สำลีใส่ลงไปในเครื่องดนตรีจะทำให้ไม่สามารถเกิดเสียงได้ คำถามที่สอง ขวดน้ำพลาสติกจะทำรถของเล่นได้อย่างไร ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน เด็กและครูสนทนาร่วมกัน โดยเด็กๆมีข้อสงสัยว่า ขวดน้ำพลาสติกจะสามารถนำมาทำรถของเล่นได้อย่างไร และมีใครบอกได้ไหมว่าเราจะใช้วัสดุอะไรที่จะนำมาทำรถของเล่น เมื่อไม่ทราบเราควรจะทำอย่างไร น้องฟินนี่ได้ตอบว่า ถามคุณพ่อครับ ที่บ้านของผมมีรถยนต์ เช้าในวันต่อไปคุณครูจะให้น้องฟินนี่ออกมาเล่าให้เพื่อนฟังที่หน้าชั้นเรียน กับสิ่งที่ตนเองไปสอบถามคุณพ่อมา และครูให้เด็กๆคาดคะเนคำตอบ โดยให้นักเรียนทุกคนทดลองโดยการนำขวดพลาสติกมาทำของเล่น ผลจะออกมาเป็นอย่างไร และให้เด็กนำเสนอหน้าชั้นเรียน โดยคุณครูคาดคะเนลงในกระดาษชาร์ต ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ การออกแบบ การสำรวจตรวจสอบ โดยคุณครูจะสนทนาเกี่ยวกับการหาคำตอบว่า ขวดน้ำพลาสติกจะสามารถนำมาทำของเล่นได้อย่างไร สอง ให้เด็กๆออกแบบรถของเล่นของตนเอง และให้ออกมาเล่าเกี่ยวกับวัสดุที่จะใช้ให้คุณครูฟังพอสังเขป สาม วัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์รถของเล่น หนึ่ง ขวดพลาสติก สอง กาว สาม กระดาษสี สี่ ฝาขวดน้ำดื่ม ห้า คัตเตอร์ หก ไม้ลูกชิ้นปลายด้านทั้งสองข้าง สี่ วิธีประดิษฐ์รถของเล่นจากขวดพลาสติก หนึ่ง เตรียมขวดพลาสติกโดยการนำขวดพลาสติกมาล้างให้สะอาด สอง เจาะรูด้านข้างขวดน้ำ จากนั้นเจาะฝาน้ำดื่มสี่รูตรงกลาง เพื่อจะนำมาทำเป็นล้อ แล้วนำไม้ลูกชิ้นมาเสียบกับฝาน้ำดื่ม เพื่อเป็นล้อรถยนต์ และทดสอบการวิ่ง สาม นำกาวมาทาที่ขวด นำกระดาษมาตกแต่งตามที่ตนเองออกแบบไว้ สี่ ทดสอบการวิ่งของรถของเล่นจากขวดพลาสติกรอบห้องเรียน ขั้นที่สี่ สังเกตและบรรยาย เด็กๆได้ทำการสืบค้นความรู้เรื่องเกี่ยวกับรถจากมุมหนังสือนิทาน โดยให้เด็กเปิดหาจนเจอ และคุณครูก็เล่าให้ฟัง ช่วยกันระดมความคิดเห็นหาคำตอบ สอง ค้นคว้าจากข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ในสื่ออิเล็กทรอนิกส์ สาม สอบถามจากผู้รู้ผู้ปกครองภารโรง เมื่อทดสอบการวิ่งพบว่า เมื่อรถวิ่งไปสักระยะหนึ่ง จะพบล้อหลุดออกมา เนื่องจากมีการเจาะรูฝาที่ขนาดใหญ่เกินไป ทำให้ล้อหลุดออกมาในขณะเคลื่อนที่ เด็กๆจึงเสนอให้นำหนังยางมารัดไว้ที่ล้อ ขั้นที่ ห้า บันทึกข้อมูล เด็กๆบันทึกผลการทดสอบการวิ่งลงในกระดาษชาร์ต พบว่าการวิ่งของรถของเล่นจากขวดพลาสติก จากการที่นำหนังยางมารัดไว้ที่บริเวณล้อรถยนต์ จะสามารถเคลื่อนที่ได้ไกลกว่าเดิม ตามตารางที่ปรากฏ ขั้นที่ หก สรุปและอภิปรายผล พบว่าฝาน้ำดื่มทำล้อรถของเล่นจากขวดพลาสติกได้ เมื่อนำฝาดื่มมาทำล้อรถ รถสามารถวิ่งได้สักระยะแล้วก็จะหยุด เนื่องจากล้อหลุด เพราะมีขนาดการเจาะรูที่ใหญ่เกินไป เด็กๆจึงเสนอแนวทางการแก้ปัญหา โดยการนำหนังยางมามัดไว้ที่ล้อ และรถก็สามารถเคลื่อนที่ได้ไกลกว่าเดิม โรงเรียนบ้านกระเบื้องโนนทิง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ